คืนหนึ่ง ในป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าไป เสียงคำรามของเสือดำดังก้องกังวานไปทั่วผืนป่า มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่มันคือ เสือสมิง วิญญาณร้ายที่สิงในร่างของหลวงพ่อสมิง หลวงพ่อผู้เป็นทั้งพระและผู้พิทักษ์ป่า แต่กลับถูกคำสาปผูกมัด ให้กลายเป็นพญาไฟผู้ลุกโชนในความมืด เรื่องราวนี้จะพาเราย้อนกลับไปสู่วันที่คำสาปเริ่มต้น และการต่อสู้ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ในความมืดมานาน ถ้าพร้อมแล้ว เปิดใจรับเรื่องราวลี้ลับนี้ แล้วเราไปลุยกันเลย กลับ หลวงพ่อสมิง ดงพญาไฟ อย่าข้ามลำห้วยไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตรงนั้นเขาเรียกว่าทางเสือสมิง เสียงเตือนของลุงจันทร์ คนเฒ่าประจำหมู่บ้านริมป่าดงพญาไฟ ยังดังก้องในหูของแอน พบ มะนาว และชัย นักศึกษาปริญญาโทจากคณะมนุษยศาสตร์ ที่เดินทางมาศึกษาตำนานผีพื้นบ้านตามชายแดนภาคอีสาน ทุกคนคิดว่ามันเป็นแค่คำหลอนของคนโบราณ จนกระทั่งวันนั้น วันที่พวกเขาพบเส้นทางที่ไม่อยู่ในแผนที่ เส้นทางลูกรังแคบแคบลัดเลาะผ่านลำห้วยตื้นๆ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งคือแนวป่าทึบจนแสงอาทิตย์แทบส่องไม่ถึง มันไม่เหมือนป่าที่เดินผ่านมาเลย ทั้งบรรยากาศ ทั้งกลิ่น มันเหมือนป่าคนละยุค ข้ามไปดูหน่อยไหม เผื่อเจอวัดร้างหรือร่องรอยอะไรเก่าๆ ไปสิ เดี๋ยวถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วย จะได้เอาไปใส่ในรายงาน ทั้งสี่คนตัดสินใจข้ามลำห้วย โดยไม่สนใจคำเตือนของชาวบ้านเลยแม้แต่น้อย ทันทีที่เหยียบเข้าเขตป่าอีกฝั่ง เสียงจิ้งหรีดหายไปหมด ไม่มีเสียงนก ไม่มีลม ทุกอย่างเงียบเหมือนโลกหยุดหายใจ ใบไม้บางต้นกรอบแห้งทั้งที่เพิ่งต้นฤดูฝน พวกเขาเดินลึกเข้าไปประมาณกิโลเดียว ก็เจอสิ่งที่ไม่มีในแผนที่ใดๆ ซากวัดร้างกลางป่าลึก โบสถ์หินโบราณผุพัง ผนังแตกร้าว ต้นไม้เลื้อยพันแน่นจนเกือบมองไม่เห็นองค์พระข้างใน บริเวณหน้าวิหาร มีรูปปั้นพระภิกษุองค์หนึ่งยืนหลับตา มือกำลูกประคำ เครายาว ใบหน้าคมเข้ม แต่ผิดธรรมดาตรงที่ พระองค์นี้มีรอยเขี้ยวเสืออยู่ที่มุมปากสองข้าง ที่ฐานปูนมีแผ่นศิลาจารึกข้อความว่า อย่าเรียกชื่อข้า อย่าลบหลู่ ถ้าไม่อยากให้สิ่งที่อยู่ในป่าตื่นขึ้น หลวงพ่อสมิง ชัยหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า เฮ้ย เดี๋ยวลองเรียกชื่อดูดิ เผื่อได้ผีมาเล่าให้สัมภาษณ์ ทุกคนขำกัน ก่อนจะเริ่มถ่ายคลิปเล่นๆด้วยเสียงหัวเราะ แต่ทันทีที่ชัยพูดว่า หลวงพ่อสมิงครับ ออกมาให้สัมภาษณ์หน่อยครับ ลมในป่าก็พัดวูบมาแบบไม่มีที่มา ใบไม้หมุนวนเป็นวง ราวกับมีบางอย่างสะบัดตัวในอากาศ เสียงคำรามดังมาจากหลังวิหาร พวกเขาหยุดขำทันทีแล้วหันมองหน้ากัน เสียงนั้นไม่ใช่ลม ไม่ใช่คน และไม่ใช่สัตว์ธรรมดา มันเป็นเสียงคำรามของเสือ หลังจากเสียงคำรามนั้นดังขึ้น พวกเขาก็ตัดสินใจเดินสำรวจวัดร้างต่อ ทั้งที่ในใจเริ่มรู้สึกไม่ดีโดยไม่รู้สาเหตุ มันไม่ใช่ความกลัวธรรมดา แต่มันเหมือนกับว่า มีคนจ้องดูอยู่ทุกฝีก้าว ภายในวิหารที่ผนังแตกร้าว มีพระพุทธรูปหินองค์หนึ่ง มีรอยแตกกลางหน้าผาก และตรงหน้าตัก มีผ้าจีวรเก่าพันกับลูกประคำสีดำ เหมือนเพิ่งถูกวางไว้ไม่นาน มะนาว หญิงสาวคนเดียวในกลุ่มสงสัยแล้วพูดเบาๆ เธอ ที่นี่มันไม่มีฝุ่นเลยนะ เหมือนมีคนมาทำความสะอาดอยู่ ชัยตอบติดตลก ก็ผีนั่นแหละมั้ง สงสัยชอบวัดสะอาด แต่รอบนี้ไม่มีใครค้ำแล้ว ด้านหลังวิหาร มีศาลาไม้เล็กๆทรุดโทรม ตรงผนังมีคำจารึกด้วยฐานไม้ว่า ข้าสละเลือดเนื้อเพื่อขังมันไว้ อย่าได้ปลุกมันด้วยความโง่เขลา อาตมา หลวงพ่อสมิง เสียงบางอย่างเดินอยู่บนหลังคาศาลา ตึง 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 แต่มองขึ้นไปก็ไม่เห็นอะไรเลย แอนหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรอบๆแล้วพลันตกใจ ในจอของกล้อง เห็นเงาร่างพระในจีวรดำยืนอยู่ในวิหาร แต่พอหันไปมองจริงๆกลับไม่เห็นใครเลย แอนสะดุ้ง ยกกล้องขึ้นอีกครั้ง ร่างนั้นยังอยู่ และค่อยๆหันหน้ามาทางกล้อง ด้านชัย ซึ่งเป็นคนพูดเล่นและลบหลู่ตั้งแต่แรก เริ่มมีอาการแปลกๆ เขาหยุดพูด หยุดยิ้ม แล้วเดินแยกไปนั่งใต้ต้นตะเคียนใหญ่หน้าวิหาร เขานั่งพึมพำบางอย่าง มันตื่นแล้ว มันจำได้ว่าใครปลุก เพื่อนๆรีบวิ่งไปเขย่าตัวเขา แต่เขานิ่งไปแล้ว ทันใดนั้น รอยข่วนลึกสามรอยปรากฏบนหลังเสื้อของชัยเอง ไม่มีใครเห็นว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่พอหันไปทางรูปปั้นหลวงพ่อสมิงอีกครั้ง พวกเขาสังเกตเห็นว่า ดวงตาของรูปปั้นนั้นลืมตาขึ้นแล้ว ลูกประคำที่อยู่หน้ารูปปั้น คือของผนึกบางอย่าง และพวกเขากำลังจะพามันออกจากวัดไปโดยไม่รู้ตัว หลังจากกลับจากวัดร้าง พวกเขากลับมาพักที่กระท่อมกลางไร่ห่างจากหมู่บ้าน คืนนั้นทุกคนหลับสนิท ยกเว้นชัย ชัยนั่งจ้องลูกประคำสีดำที่เขาแอบหยิบติดมือมาจากหน้ารูปปั้นหลวงพ่อสมิงโดยไม่บอกใคร เขาเอาใส่ถุงผ้าเก่าๆแล้วซุกไว้ใต้หมอน แต่ในคืนนั้น เขาเริ่มฝันประหลาด ฝันว่าเดินอยู่กลางป่าในความมืดสนิท มีเสียงสวดเบาๆดังอยู่ในหัว แต่เสียงนั้นไม่เหมือนพระ ไม่เหมือนคน มันเหมือนเสือคำรามเป็นบทสวด จากในความมืดนั้น เขาเห็นร่างพระในจีวรเก่าเดินสวนมา มือซ้ายถือประคำ มือขวาถือเขี้ยวเสือ พระรูปนั้นไม่มีหน้า มีแต่รอยแผลฉีกยาวจากถูถึงคาง แล้วพูดเสียงทุ้มลึก ว่า มึงเอาของกูไปทำไม ชัยสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัวทั้งที่อากาศเย็น เช้าวันรุ่งขึ้น เขาทำตัวแปลกไปมาก เงียบ ไม่สบตาใคร และที่สำคัญ กลิ่นตัวเขาเหม็นเหมือนซากสัตว์เน่าที่เริ่มขึ้นอืด พบสังเกตแล้วถาม ชัย มึงเอาอะไรออกมาจากวัดวะ ชัยตอบเสียงเบาๆ ลูกประคำว่า แค่จะเอาไว้เป็นของที่ระลึก แอนน่าเสียทันที แล้วทำไมไม่บอกแต่แรก นั่นมันของบนหิ้งไว้นะ มะนาวยกมือขึ้นปิดปาก ตัวสั่น เมื่อคืนเราฝันว่ามีพระแก่มานั่งที่ปลายเตียง แล้วพูดว่า ของของกูอยู่กับพวกมึง เย็นวันนั้น พวกเขาตัดสินใจจะนำลูกประคำกลับไปคืนวัดทันที แต่วัดร้างที่เคยเห็นเมื่อวาน มันหายไปแล้ว เส้นทางเดิมกลายเป็นป่าทึบ ต้นไม้หนาแน่นเกินกว่าจะเดินผ่าน พวกเขาเดินวนอยู่นาน3 ชั่วโมง แต่กลับมาจุดเดิมซ้ำๆ เหมือนกับเดินอยู่ในเขาวงกตในขณะเดียวกัน ชัยก็เริ่มเปลี่ยนไปมากขึ้นเรื่อยๆ กลางดึกคืนนั้น แอนตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงเล็บขูดพื้นไม้ และเสียงหายใจแรงๆใกล้หมอน พอหันมา เธอเห็นชัยนั่งอยู่บนพื้นในเงามืด ตาแดงก่ำก้มมองมือของตัวเองที่เริ่มกลายเป็นกรงเล็บ แล้วเขากระซิบเสียงแหบ คืนนี้ข้าจะออกล่า หลังจากพยายามหาทางกลับไปวัดร้างไม่สำเร็จ พบจึงพาเพื่อนๆไปหาลุงจันทร์ คนแก่ในหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านเชื่อว่ามองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ลุงจันไม่แปลกใจที่เห็นหน้าทุกคนอิดโรย ร่างกายชัยเริ่มมีขนหยาบขึ้นตามแขน ขอบตาดำคล้ำ และเขาไม่พูดจาอีกเลย พอลุงจันเห็นลูกประคำสีดำในถุงผ้า แกกใจจนออกอาการ และรีบปิดประตูลงก่อน ก่อนจะพูดเบาๆว่า ของอาถรรพ์มันกลับออกมาแล้ว ลุงจันเล่าว่า เมื่อ50 กว่าปีก่อน ดงพญาไฟเคยมีพรานที่เก่งกาจที่ชื่อว่าอิน เขาฆ่าสัตว์ไม่เลือก กวางเสือหมี หรือแม้แต่คนเถื่อนที่หลงป่าก็ไม่เว้น พรานอินยึดของขลังจากศพสัตว์ป่านำมาทำตะกรุดจากเขี้ยวเสือ ทำประคำจากเล็บหมี ทุกอย่างในตัวเขามีกลิ่นอายของการฆ่า จนวันหนึ่ง เขาเจอกับเสือเฒ่าตัวหนึ่งที่ไม่มีใครฆ่าได้ มันคือเสือสมิง วิญญาณบาปของสัตว์ป่า ที่ถูกพรานสังหารอย่างโหดเหี้ยมรวมกันเป็นดวงเดียว คืนนั้นพรานอินล่ามันจนถึงถ้ำแล้วแทงมันด้วยมีดอาคมกลางหน้าอก แต่ก่อนจะตาย มันพุ่งกัดคอเขาจนเลือดสาด พรานอินรอด แต่หลังจากวันนั้น เขาฝันทุกคืน ว่าเดินอยู่กลางป่าในร่างเสือ ฝันว่ากินเนื้อคน กินพวกเดียวกัน กัดกระทั่งลูกของตัวเอง เขาจึงตัดสินใจบวช หวังให้ศีลธรรมขังสัตว์ร้ายในตัวเองไว้ แต่การบวชไม่ใช่การไถ่บาป ศีลไม่ได้ลบสิ่งที่เคยทำ แค่อัดมันไว้ลึกลงเรื่อยๆ คืนหนึ่งในวัดเขาตะเคียนไฟ หลวงพ่ออิน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อสมิง หายตัวออกไปจากกุฏิ มีแต่รอยตีนเสือขนาดใหญ่ลากผ่านประตูวิหาร แล้วหายเข้าไปในดง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในวัดอีกเลย จนวันหนึ่ง มีเสียงสวดมนต์แผ่วๆ ดังออกมาจากป่าพร้อมกับเสียงคำรามของเสือ ลุงจันเล่าจบ แล้วหันมามองชัย ก่อนจะพูดเสียงแผ่วว่า หลวงพ่อไม่ได้ตาย ท่านกลืนเสือไว้ในใจ แล้วใช้วัดร้างเป็นกรงขังมันไว้ แต่ตอนนี้กรงมันถูกเปิดออกแล้ว หลังฟังตำนานจากลุงจันทร์ทุกคนตั้งใจจะรีบนำลูกประคำกลับไปคืนที่วัด แต่ชัยกลับไม่ยอม เขายืนถือถุงผ้าไว้แน่น ดวงตาแดงคล้ำ และพูดว่า ของนี้ไม่ใช่ของวัด มันเป็นของข้าแล้ว คำว่าข้าที่หลุดจากปากไม่ใช่คำพูดแบบที่ชัยเคยใช้ เสียงของเขาแหบต่ำ แฝงความเครียดแค้น แอนกับมะนาวถึงกับถอยหลัง คืนนั้น พวกเขายังอยู่ที่กระท่อมกลางไร่ เสียงสวดมนต์เบาๆดังแทรกมาตามสายลม แต่ไม่ใช่บทสวดที่ใครเคยได้ยิน มันเป็นเสียงสวดปนกับเสียงคำราม ประมาณตี 2 พบตื่นเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเดินวนรอบกระท่อม ตึง ตึง เสียงของฝ่าเท้าหนักๆบนดิน จากนั้นก็มีเสียงข่วนบนประตูไม้ เสียงแหลมลากยาวเหมือนเล็บกำลังฉีกเนื้อไม้ เขาแง้มหน้าต่างดู เห็นเงาเสือดำขนาดใหญ่ยืนสองขาอยู่ข้างนอก มีผ้าเหลืองเก่าๆขาดรุ่ยพาดอยู่บนไหล่ และมีลูกประคำสีดำห้อยคอ เช้าอีกวัน พวกเขาตื่นมาพบว่ามะนาวหายไป ไม่มีรอยเลือด ไม่มีเสียงกรีดร้องเมื่อคืน แต่มีแค่รอยตีนเสือขนาดใหญ่ลากจากกระท่อมลงไปในป่า รอยเดียวเท่านั้น ไม่มีรอยกลับออกมา ชายยังคงนิ่งเงียบ เขานั่งมองเงาตัวเองที่ผนัง พึมพำไม่เป็นภาษา แขนเขาเริ่มมีขนดำงอกออกมาทางใต้ผิวหนัง เหมือนร่างกายกำลังกลายพันธุ์ แอนพยายามดึงสติเขา แต่กลับถูกชัยข่วนที่แขนจนเป็นรอยลึก จากนั้นเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางความเงียบ พบนั่งอยู่เพียงลำพัง เขาเห็นบางอย่างวางอยู่หน้ากระท่อม เป็นแผ่นไม้ผุๆ มีคำจารึกด้วยเลือดสีดำว่า คืนพรุ่งนี้ ข้าจะเอาคนต่อไป หลังจากมะนาวหายไป และชัยก็ถูกกลืนหายไปในเงา พบกับแอนจึงตัดสินใจกลับเข้าหมู่บ้าน คนเฒ่าคนแก่ไม่มีใครกล้าคุยด้วย ทุกคนปิดประตูหน้าต่าง บางหลังถึงกับเอาใบตะไคร้สดมาแขวนไว้เหนือประตู พวกเขาเคยได้ยินชื่อของคนคนหนึ่งจากลุงจันทร์ ยายหอม หมอร่างทรงเก่าแก่ ผู้เคยเข้าร่วมพิธีผนึกหลวงพ่อสมิงเมื่อ50 ปีก่อน บ้านของยายหอม อยู่ติดป่าทางทิศตะวันตก บ้านรกร้าง แต่มีกลิ่นธูปหอมแรงเหมือนเพิ่งมีใครทำพิธี ยายหอมอายุเกิน 80 ปี ตาข้างหนึ่งบอด แต่ตาอีกข้างยังจ้องคนได้จนขนลุก เมื่อเห็นลูกประคำในมือพบ แกก็ตกใจจนตัวสั่นทันที ของสิ่งนี้ ข้าเคยเป็นคนถือมันไว้กับมือ แล้วเอาไปผูกข้อมือหลวงพ่อสมิง ก่อนจะปิดผนึกด้วยเลือดเสือ พวกมึงไปเอามาได้ยังไง ยายหอมถึงกับโมโห ยายหอมเล่าว่า คืนที่หลวงพ่อสมิงสละตัวเองเป็นผนึก ท่านได้เดินเข้าวัดในค่ำคืนเดือนดับ พร้อมกับเสือสมิงที่ตามร่างท่านมาตลอดชีวิต หมอผีร่างทรง4 คน กับพระเกจิอีก2 รูป ทำพิธีผนึกวิญญาณเสือลงในรูปปั้น โดยใช้เลือดของหลวงพ่อ ลูกประคำจากเล็บสัตว์สังเวยและตะกรุดเขี้ยวเสือ แต่เราผนึกมันได้แค่ครึ่งเดียว เพราะวิญญาณของท่านเองไม่ได้อยากสงบ ท่านอยากอยู่เฝ้าสัตว์ร้ายในตัวด้วยตัวเอง ลูกประคำไม่สามารถคืนได้เหมือนของบูชาทั่วไป มันต้องทำพิธีคืนด้วยของแลกเปลี่ยน และสิ่งที่ใช้แลกต้องเป็นเลือดของผู้ปลุก แต่ชัยได้หายตัวไปแล้ว ถ้าหาไม่ได้ เจ้าต้องมีผู้สืบทอดผนึกแทน ต้องมีคนยอมเสียสละ เอาชีวิตขังอสูรแทนท่านองค์กร พบถามเสียงเบา คนแบบไหนถึงจะขังเสือสมิงไว้ได้ครับ ยายหอมตอบโดยไม่ลังเล ต้องเป็นคนที่มีทั้งศรัทธาและบาป และตอนนี้ พวกเองทุกคนก็มีบาปหมดแล้ว คืนนั้น แอนฝันว่าเธอกำลังเดินอยู่ในวัดร้างกลางเงาไฟ เธอเห็นหลวงพ่อสมิงนั่งขัดสมาธิใต้ต้นตะเคียนใหญ่ มือกำลูกประคำแน่น แล้วท่านลืมตา ดวงตาเป็นสีแดงเพลิง พร้อมพูดเพียงคำเดียว กลับมาเถอะ ก่อนที่กูจะไปหาเอง หลังจากรู้ความจริงจากยายหอม พบกับแอนตัดสินใจจะทำพิธีคืนลูกประคำให้เสร็จสิ้น ตามที่หมอร่างทรงรุ่นเก่าแนะนำ แต่ก่อนจะทำพิธีได้ พวกเขาต้องกลับไปที่วัด วัดที่หายไปจากเส้นทางป่าเมื่อไม่กี่วันก่อน พวกเขาเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง แต่ทันทีที่เหยียบเข้าฝั่งลำห้วยเก่า สิ่งแรกที่พวกเขารู้สึกคือ เวลาในป่าไม่เดินเหมือนโลกภายนอก ต้นไม้บางต้นที่เมื่อวันก่อนยังมีใบสีเขียว ตอนนี้เหลืองกรอบเหมือนผ่านฤดูแล้งมาแล้วหลายเดือน พวกเขาเดินไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เคยเจอวัดร้าง ไม่มีวัด ไม่มีทางเดิน มีแต่ต้นตะเคียนใหญ่ ที่มีรอยข่วนลึกเป็นแนวยาว ข้างใต้ต้นไม้ มีเถ้ากระดูกสีดำ และจีวรเก่าที่ถูกไฟไหม้กองอยู่กับพื้น แอนหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเล่นๆ แต่ภาพในจอกลับไม่ใช่ภาพที่เธอเห็นด้วยตาเปล่า ในนั้นคือภาพวัดร้างที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมพระยืนอยู่หน้าวิหาร พระที่ไม่มีหน้า มีแต่ตาแดงเรืองในเบ้าตา แอนกับพบเริ่มเห็นภาพแปลกๆระหว่างเดิน เห็นพระกลุ่มหนึ่งเดินสวดมนต์กลางป่า แต่หายไปเมื่อพวกเขากระพริบตา เห็นหลวงพ่อสมิงตอนยังหนุ่มกำลังถือปืนล่าสัตว์ท่ามกลางกองซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย เสียงในหูเริ่มบิดเบี้ยว ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงใคร เราทำไปเพื่ออยู่รอด ไม่ได้อยากฆ่า สัตว์ทั้งป่าร้องไห้ แล้วใครล่ะจะฟังมัน แสงอาทิตย์หายไป และเวลาก็ค่ำลงอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางแสงสุดท้ายของวัน วัดร้างกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ วิหารที่เคยผุพัง กลับสมบูรณ์เหมือนย้อนเวลา มีแสงเทียนส่องวูบไหวข้างใน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บนระเบียงวิหาร มีพระนั่งหันหลังให้พวกเขากำลังสวดมนต์อยู่เบาๆ พบลังเลว่าจะเข้าไปหรือไม่ แต่แอนยกกล้องขึ้นถ่ายทันทีแล้วพูดว่า นี่ไม่ใช่แค่ภาพอดีต มันคือสิ่งที่ยังวนอยู่ในป่า หลวงพ่อยังอยู่ แต่ไม่รู้ว่าในร่างพระนั้นยังเป็นคนหรือเปล่า จากในกล้องภาพชัดเจนมากขึ้น พระรูปนั้นหันหน้ากลับมา เป็นหลวงพ่อสมิงจริงๆ ท่านยิ้ม แล้วพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ดังก้องในหัวทุกคนว่า ของที่เอาไป คืนไม่ได้ง่ายๆ หรอก จากนั้น วัดทั้งหลังก็มอดไม่ต่อหน้าต่อตา ควันไฟที่ลอยขึ้นมา กลับกลายเป็นร่างเสือสีดำที่คำรามอยู่บนหลังคาวิหาร คืนเดือนมืด ทุกอย่างเงียบสงัด พบกับแอนนั่งล้อมวงในกลางป่า หัวใจเต้นแรง พร้อมกับแสงเทียนและธูปหอม ยายหอมยืนประกอบพิธีท่องคาถาโบราณผนึกเสือสมิง ตะกรุดผนึกเปล่งแสงสีแดงฉาน เสียงคำรามดังก้องป่าเหมือนฟ้าร้อง เสือดำตัวมหึมาปรากฏตัวขึ้นจากเงามืด ดวงตาเรืองแสงแดงเหมือนไฟนรก เสือสมิงคำเสียงดังกึกก้อง มึงคิดว่าจะขังกูอีกครั้งได้เหรอ พบกับแอนต้องใช้กำลังใจและศรัทธาให้มากที่สุด ยายหอมท่องคาถาผนึกตลอดเวลา เสือสมิงพยายามทำลายตะกรุดด้วยคำรามอันทรงพลัง ตะกรุดเริ่มสั่นแรง เสือสมิงกระโจนใส่พบโดยตรง พบล้มลง แต่แอนยื่นมือให้และยายหอมก็ร่ายคาถาต่อเนื่อง แสงสีแดงจากตะกรุดแผ่กระจายปกคลุมทั้งป่า เหมือนมีพลังลึกลับคอยดึงเสือสมิงกลับเข้าไปในวิญญาณ เมื่อรุ่งเช้า ป่ากลับเงียบสงบ เสือสมิงหายไปแล้ว แต่ลูกประคำที่พบถือไว้แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง ยายหอมพูดเสียงเศร้า ถึงคำมันได้ แต่ไม่ใช่การปลดปล่อย ของแบบนี้ไม่มีวันตายจริงๆ หลังจากคืนพิธีผนึก ป่ากลับเงียบผิดปกติ ต้นไม้เหี่ยวเฉา ไม้พงบางส่วนถูกเผาเหมือนไฟไหม้ แต่ไม่มีใครเห็นไฟ พบกับแอนรู้สึกได้ถึงแรงกดดันลึกลับที่เพิ่มขึ้นทุกวัน หมู่บ้านใกล้เคียงเริ่มมีเสียงร้องไห้ และเสียงคนพูดไม่รู้เรื่องในตอนกลางคืน มีข่าวว่า มีเงาคล้ายเสือดำวิ่งผ่านหมู่บ้าน เด็กๆหายตัวไปอย่างลึกลับ แอนกลับไปอ่านสมุดบันทึกอีกครั้ง พบหน้ากระดาษที่ไม่เคยเห็นมาก่อน บันทึกเขียนว่า เสือสมิงไม่ใช่แค่สัตว์ร้าย มันคือคำสาปที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และหลวงพ่อสมิงเป็นผู้ถูกเลือกให้รับคำสาปนี้ หากไม่ผนึก วิญญาณเสือจะเข้าสิงในร่างมนุษย์เพื่อแสวงหาวิญญาณใหม่ ยายหอมเตือนว่า คำสาปจะคืบคลานมาอีกครั้ง พวกเขาต้องตามหาของสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือ ผ้าคลุมยัน ที่หลวงพ่อสมิงใช้คลุมตัวก่อนเสียชีวิต เป็นกุญแจสำคัญ ที่สามารถควบคุมวิญญาณเสือได้ หลังจากคืนพิธีผนึก พลังมืดยังคงล่องลอยในป่า พบกับแอนจึงต้องออกเดินทางตามหาผ้าคลุมยัน ที่เชื่อกันว่า เป็นสิ่งเดียวที่สามารถควบคุมวิญญาณเสือสมิงได้ ยายหอมบอกว่า ผ้าคลุมนี้เก็บอยู่ในศาลาเก่า ที่หลวงพ่อสมิงเคยสวดมนต์บริเวณป่าลึกอีกฝั่งหนึ่ง ทั้งคู่เดินทางเข้าไปในป่าลึกอย่างระมัดระวัง แต่เส้นทางกลับแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เหมือนป่ากำลังหายใจและเคลื่อนตัวตามจังหวะของคำสาป ระหว่างทาง พบเห็นเงาเหมือนผู้หญิงในชุดขาวที่เดินหายไปในความมืด แอนรู้สึกถึงสายลมเย็นที่พัดผ่านเหมือนเสียงกระซิบ อย่ามาที่นี่ จะไม่มีใครรอดกลับไป เมื่อไปถึงศาลาเก่า พบว่ามันถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และหยากไย่แต่ที่พื้นด้านในยังคงมีแสงจางๆของเทียนที่ยังไม่ดับ พบกับแอนพบผ้าคลุมยันที่ถูกพับไว้อย่างเรียบร้อย แต่ทันทีที่แอนแตะต้องผ้า กลิ่นเหม็นไหม้และเสียงคำรามดังกึกก้องขึ้นในหัว เงาดำลุกขึ้นจากเถ้าถ่าน กลายเป็นเสือสมิงในร่างผีเร่ร่อน มันกัดกร่อนอากาศรอบตัว ทำให้ลมพัดแรงจนเทียนดับ พบต้องตั้งสติ หยิบตะกรุดผนึกขึ้นมาร่ายคาถาที่ยายหอมสอน เสียงร้องคำรามของเสือสมิงดังขึ้นดังลั่นป่า แอนและพบร่วมมือกันทำพิธี พบร่ายคาถาจากตะกรุดผนึก แอนใช้ผ้าคลุมยันคลุมร่างเสือสมิง พลังจากคาถาและผ้าคลุมรวมตัวกันเป็นแสงสีทองล้อมรอบ เสือสมิงคำสุดเสียง ก่อนที่จะค่อยๆล่องลอยขึ้นฟ้า กลายเป็นไฟสีแดงลุกโชนก่อนที่จะมอดดับไปในที่สุด เมื่อทุกอย่างสงบลง พบกับแอนนั่งถอนหายใจด้วยความเหนื่อยล้า ป่าค่อยๆกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงนกร้องและลมเย็นพัดผ่านใบไม้ ยายหอมกล่าวว่า นี่คือการคืนสมดุลของป่าและวิญญาณ แต่จงจำไว้ ความมืดจะกลับมาอีกครั้ง หากมนุษย์ลืมตัว พบกับแอนกลับมาที่หมู่บ้าน บรรยากาศดูปกติสุข มีแต่เสียงนกร้องและลมพัด ชาวบ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ความรู้สึกบางอย่างยังทำให้พบไม่สบายใจ พบเห็นภาพเก่าของหลวงพ่อสมิง ภาพนั้นดูเหมือนว่าท่านกำลังมองมาที่เขาอย่างลึกซึ้ง ส่วนแอนเจอวัตถุลึกลับชิ้นหนึ่ง เป็นแหวนเงินที่หลวงพ่อสมิงสวมใส่เสมอ ยายหอมเล่าให้ฟังว่า แหวนเงินนี้มีพลังลึกลับ และเป็นกุญแจของคำสาปที่แท้จริง หลวงพ่อสมิงยอมรับคำสาปนี้ เพราะต้องการปกป้องหมู่บ้านจากปีศาจอื่น ที่ชั่วร้ายกว่าจะมาแทนที่ ท่านไม่ได้เป็นเพียงผู้ถูกสิง แต่ยังเป็นผู้คุมประตูระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ แม้เสือสมิงถูกผนึกและดับไป แต่คำสาปยังไม่จบ พบและแอนต้องสาบานว่า จะเป็นผู้รักษาแหวนเงิน และคอยปกป้องหมู่บ้านจากภัยลี้ลับในอนาคต เรื่องราวของหลวงพ่อสมิงดงพญาไฟ จะยังคงถูกเล่าขาน เป็นตำนานแห่งความกล้าหาญ ศรัทธา และการเสียสละ ความมืดจะไม่กล้ากลับมา ถ้าคนยังไม่ลืมตำนานนี้
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหลวงพ่อสมิงดงพญาไฟ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้ทางเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันโอกาสหน้า